สวัสดีครับ ผมช่างหม่องครับ วันนี้มาเปลี่ยน ตู้แอร์ครับผม All นิวเชฟ นะผม แผงคอยล์เย็นรั่วนะครับผม ลูกค้าแจ้งอาการเย็นไม่ค่อยฉ่ำสู้แดดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็มารื้อชุดคอนโซลออกนะครับผม All นิวเชฟ ต้องรื้อคอนโซลออกครับ อันนี้ผมก็จะมารื้อชุดเครื่องเสียงออกครับ แล้วก็ชุด control แอร์นะครับ แล้วก็ยิงน็อตออกครับผม น็อตที่ยึดคอนโซลทุกจุดยิงออกหมดเลยครับ ก็ใช้ไขควงกระแทกครับโอซุกะนะครับ ต่อไปเราก็จะยกคอนโซลออกนะครับผม แล้วก็มารื้อคอพวงมาลัยออกครับผม แล้วก็เอาคอนโซลออกไปเรียบร้อยครับ ต่อไปเราก็จะมารื้อคานเหล็กออกนะครับผม เพราะว่าคานเหล็ก ขวางชุดตู้แอร์อยู่ครับ เราต้องรื้อคานเหล็กออกครับ ไม่งั้นเอาตู้แอร์ออกไม่ได้ พอเรารื้อเสร็จเราก็จะเอาชุดพัดลมออกมาก่อนครับ พอตู้แอร์จะแยกชิ้นออกได้ครับ ต่อไปเราก็มาเอา ตู้คอยล์เย็นออกครับผม นี่ครับ นี่ครับรื้อเสร็จก็จะประมาณนี้ครับผม รื้อแทบจะหมดคอนโซลแล้วครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามารื้อตู้นะครับ แล้วก็จะมาถอด พัดลมออกก่อนครับ เดี๋ยวเราก็มาชำแหละตู้กันนะครับ นี่ครับมาชำแหละทุกชิ้นครับ เพื่อเอาไปทำความสะอาดนะครับผม ต่อไปเราก็มารื้อตู้ครับผม นี่ครับ คอยล์เย็นลูกค้าครับค่อนข้างสกปรกครับ มีคราบน้ำมันนะครับผม นี่ครับคราบเงานี่คือคราบน้ำมันนะครับผม เพราะว่าแผงคอยล์เย็นรั่วนะครับ แผงคอยล์เย็นลูกค้าก็ค่อนข้างสกปรกอยู่ครับผม เดี๋ยวมาดูน้ำมันที่นิ้วผมนะครับนี่ครับคราบน้ำมันเต็มเลยครับ นี่น้ำมันคอมนะครับ แล้วก็ตู้ทำความสะอาดล้างให้เรียบร้อยครับผมขาวๆแบบนี้เลยครับ นี่ครับแผงคอยล์เย็นใหม่นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนวาล์วฉีดน้ำยาให้ลูกค้าใหม่ด้วยครับ แอร์ลูกค้าก็จะได้เย็นแบบหนาวๆฉ่ำๆครับ นี่ไฟวาล์วใหม่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวต่อไปแล้วก็เอาตู้ไปเข้ารถนะครับผมแล้วก็เปลี่ยน O-ring ท่อน้ำยาที่จะเข้าตู้ให้เรียบร้อยครับ ก็ประกอบตู้เข้าไปครับผมแล้วก็ประกอบชุดคอนโซลพวงมาลัยได้เข้าไปให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเราก็มาแว็กครับผมแล้วก็เติมยาครับไม่เกิน 45 psi ครับด้าน high ไม่เกิน200นะครับผม ประกอบเสร็จเรียบร้อยครับผม ขอบคุณที่มารับชมรับฟังขอบคุณครับ